แบ่งปันวิธีทำน้ำยาป่าปลากระป๋องนะจ๊ะทุกคน พี่ว่านสิใส่เนาะ อ่า กระเทียมหน่อยนึง กระชายหลายๆ บักพริกแล้วก็หอมด้วยจ้าเอาลงไปต้ม เอาลงไปต้มพร้อมกันเลยเด้อจ้า ต้มเลยจ้า เอาลงไปต้ม เพราะว่าเขาสุกแล้วเฮาก็ค่อยตักขึ้นมาเฮาค่อยมาปรุงอย่างอื่นจ้า อันนี้ก็คือมันสุกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาตำนะคะ เครื่องเยอะๆ เน้นๆเครื่องนะคะทุกคน ไอเคล็ดลับนะของพี่วัน พี่วันจะใช้หอมแขกอะ่ะ มันจะหวานเหมือนหอมใหญ่แล้วกลิ่นมันจะหอมกว่าหอมใหญ่ไง มันจะหวานมาก นี่แหละค่ะ ขั้นตอนทำน้ำยาป่าปลากระป๋อง นะคะ จ้าพอน้ำเดือดด้วยจ้า น้ำยาป่าของพี่วันตำพริกแกงเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตำพริกแกงให้มันหยาบหยาบด้วยจ้าอย่าไปเฮ็ดให้มันไอ้นั่นพี่วันสิกินเครื่องอ่ะนะ สิเฮ็ดเครื่องอ่ะ น้ำบ่ต้องใส่หลาย เอาแค่ว่าเฮากิน สองคนพอ นี่ด้วยจ้า เขาว่าเครื่องเยิ้มเยิ้มเครื่องแบบหลายๆอ่ะแหม นี่ด้วยจ้า น้ำยาป่า ของยายวัน เพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วนะคะทุกคนน้ำปลาร้าก็ต้องมา น้ำยาป่าขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า ใส่เข้าไปจ้ะบ่ต้องใส่น้ำปลาจ้ะ ใส่สองทัพพี เฮาเวลาเฮาเฮ็ดอ่ะบ่ต้องเฮ็ดเค็มเวลาเฮาหัวนั่นนะ เวลาเฮาสิกินน่ะ มันบ่เค็มเฮาค่อยมาใส่ใหม่ ผงนัว ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อย แซ่บหน่อย พี่วันจะหยอดกะทิพอพอดีมันมีกะทิอยู่ที่บ้าน น้ำยาป่าที่บ้านพี่วันน่ะสูตรดั้งเดิมคือใส่กะทินะจ๊ะ ใส่กะทิหน่อยนึงให้มันแซ่บ ให้มันแซ่บอีหลีอ่ะ พี่วันจะทำน้ำยาป่าปลากระป๋องนะจ๊ะ <coughs> กินมันฉุนน่ะ ครับกล่องค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไป น้ำยาป่าปลากระป๋องเด้อจ้าพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งมันจะอร่อยก็อีตรงนี้แหละใส่กะทิลงไปนิดนึงชิมเบิง ชิมเบิงรอเดือด แซ่บแห้งเลยจ้ะ แซ่บหลาย เนี่ยจ้ะ พอมันเดือดแล้วก็ ใบมะกรูด <coughs> กินมันฉุนแห้งเลยจ้ะพี่น้องแซ่บแห้งเด้อใบมะกรูดต้องมีนะคะ อันนี้คืออร่อยแล้วไม่ต้องไปปรุงอะไรเลยน้ำปลาร้าคือจบเลยจ้าทุกคน ต้มไปค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเบิ่งเด้อ เห็นบ่ น้ำยาป่า ทีนี้เวลาเราต้มเปื่อยนะพวกหอมอะไรมันมัน มันจะละลายเองนะคะทุกคน จะอร่อยมากเลยใส่น้ำกะทินิดนึงสูตรน้ำยาป่าพี่วันเด้อ ของแซ่บ ยังรอ เรียบร้อยนะคะ น้ำยาป่า ปลากระป๋อง ใส่กะทิหน่อยนึงเสร็จแล้วนะโอเค ใส่ต้นหอมผักชีลงไป มันแสบๆแล้วล่ะเด้อจ้าอันนี้ก็ปิดปิดปิดได้เลยจ้ะปิดไฟได้เลย แล้วแล้วพอเขาใส่หอมหมูนี่เขาก็ปิดได้เลยจ้า